สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะทำการ ทำเชือกจากขวดเปล่านะครับ เป็นขวดพลาสติกของน้ำอัดลมนะครับ เราซื้อมาทานนะครับ อย่าทิ้งนะครับ ก็สามารถนำมาทำ เชือกนะครับ เพื่อไว้ผูกสิ่งของเราได้ครับ แล้วก็เชือกของเขาครับก็จะมีความเหนียวมากนะครับ อุปกรณ์การทำนะครับ เราก็จะมี เป็นไม้นะครับหนึ่ง ชิ้นนะครับก็เรียกเป็นชิ้นนะครับ เพราะมันเล็ก แล้วก็จะมี เลื่อยนะครับหรือจะเป็นเลื่อยตัดเหล็กนะครับ เราจะมีใบมีดคัตเตอร์ ไขควงนะครับ แล้วก็จะมี สกรูนะครับ หนึ่งตัวนะครับ วิธีการทำนะครับ ส่วนไม้ตรงนี้ผมเลื่อยไว้นะครับ เพราะว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ แล้วก็จะเลื่อยลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะเลื่อยขวางอีก เพื่อที่เราจะใส่ ใบมีดคัตเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการประกอบกันเลยนะครับ นะครับ ก็เพิ่มเติมอีกนิดนะครับ ส่วนร่องตรงนี้นะครับสองอันนะครับ เป็นตัวกำหนด เชือกเราครับ ว่าเราจะ เอาเชือกเราเส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับ แล้วก็สามารถกำหนดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ร่องนี้ก็คือจะเป็นเชือกเส้นใหญ่นะครับ ส่วน อีกรูนึงที่เราใช้เลื่อยนะครับ ก็จะเป็นเส้นเล็กนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ กันเลยนะครับ ครับเราก็มาประกอบกันเลยครับ เราก็จะใส่ใบคัตเตอร์ลงไปนะครับ เวลาเรา เลื่อยส่วนตรงนี้ครับ เราต้องให้ อ่า หลังของใบมีดคัตเตอร์ครับโผล่เหนือไม้ขึ้นมาเล็กน้อยครับ เพื่อที่เราจะไว้ล็อก นะครับ เพื่อที่เราจะไว้ล็อกตรงสกรูตัวนี้นะครับ นี่ครับได้แล้วก็ขันสกรูลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะบีบให้แน่นเลยนะครับ เพื่อที่ไม่ให้ใบมีดเราหลุดนะครับ นะครับ ก็แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ดูนะครับ นี่ครับขวดทีแรกนะครับ เราก็จะตัดบริเวณก้นขวดออกไปนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนนั้นนะครับ เอา ขวดพลาสติกนะครับ สวมเข้าไปในร่องที่เรา ทำการทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ทำการดึงเลยนะครับ เรา ทีแรกก็จะลำบากนิดนึงนะครับ พอเขา ได้ยาวขึ้นมาแล้วก็จะดึง ง่ายนะครับ ตอนนี้ ปลายเชือกเรานะครับ ครับแล้วก็ดึงยาวเลยนะครับ ครับเราก็จะได้ อ่าเชือกที่เรา ได้มาจากขวดพลาสติกนะครับก็ เรามาทดลองความเหนียวกันเลยนะครับครับหรือจะเป็นขวดเล็กนะครับเราก็สามารถทำได้นะครับ เป็นขวดละสิบบาทหรือสิบสองบาทนะครับแล้วก็ สามารถทำได้เหมือนขวดใหญ่นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ นะครับแล้วก็ดึง แบบยาวๆจนหมดขวดเลยนะครับ ก็ขวดเล็กขนาดนี้นะครับก็จะได้เชือกประมาณสองเมตรได้นะครับ นี่ครับแล้วก็ตัดออกมานะครับ นี่นะครับขวดเล็กนะครับเราก็จะได้เชือกลักษณะนี้นะครับ ครับ นี่ครับเราก็ได้เชือกจากขวดพลาสติกนะครับ แล้วต่อไปนะครับผมก็จะลองทดสอบอ่าว่า เชือกจากพลาสติกนะครับ จะมีความเหนียวทนทานแค่ไหนนะครับ นี่ครับเรามาทดสอบความทนทานกันนะครับ ก็ยกจักรยานนะครับ ก็มีความเหนียวมากนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ